วัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับมีเพื่อนๆทางบ้านขอมาว่าให้สอนเพลง รอเป็นคนถัดไปนะครับผมของ พี่ตั๊กแตนชลดาหน่อยนะครับผมก็จริงๆเพลงนี้ไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรมากมายเดี๋ยวผมจะสอนภายในไม่เกินสองนาทีนี่แหละนะครับผมทั้งเพลงเลยนะครับผมเพลงนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยจะเป็นแบบจังหวะง่ายๆเลยก็คือ ตึกโป๊ะตึกตึก ตึกโป๊ะตึกตึกแค่นี้เองนะครับผมในท่อน intro แล้วก็ในท่อนธรรมดาจะตีแบบนี้ แต่ว่าในท่อน intro กับท่อน band เนี่ย ห้องที่หนึ่งถึงห้องที่สี่เนี่ยจะตีแบบธรรมดาเลยก็หนึ่งและสองและสามและสี่และ แต่ว่าในท่อนที่ห้าเอ้ยในห้องที่ห้าถึงห้องที่แปดของอ่า intro กับท่อนโซโล่นะท่อน band เนี่ยจะตัด bass drum ออกในจังหวะที่สามมันเลยจะกลายเป็นแบบนี้ หนึ่งและสองและสามและสี่ ตึกโป๊ะตึก หนึ่งและสองและสามและสี่ แล้วก็ท่อนฮุกเนี่ยก็จะตีแบบนี้เหมือนกันก็คือไม่มี bass drum ในจังหวะที่สามแค่อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่ยากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงแค่ นี้ เห็นไหมครับส่วนท่อนธรรมดาก็ตีธรรมดา สิ่งที่รับฟังมีเพียงแค่เทวดา แค่นี้เองนะครับไม่ได้ยากเลยสำหรับเพลงนี้รอเป็นคนถัดไปอ่าลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อภาษาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ